ทางออกอยู่ชั้นสอง
นั่นน่ะข้างหน้าประตูข้างหน้า
อุ้ย อุ้ย
โอ้
ช่วงเวลา
เออเก่งเก่งเก่งใช่ได้ อืม นี่ไปล้างด้วยนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไง
ไม่รู้
สายชมเลยนะนี่
ไม่รู้
เอ๊ะ
ไม่ต้องชมก็ได้ไอ้ตายไอ้เหี้ย
ข้างหลังมึงอ่ะ
กูกูมาจากทางประตูทางออกอ่ะ
มึงอยากทางหลักอ่ะ
ทางกูมาไกลมากนะพูดถึงกูลืมทางกลับถ้ากูลืมทางกลับไปแล้ว ใกล้ๆเลยวะทางมึง
เดี๋ยวเข้าไปอีกรอบกูไป
เพื่อนครับข่าวดีครับยักษ์อยู่หน้าประตูครับ
อยู่นี่ไอ้ที่
ไอ้นี่นี่ยาวไปได้ยาวไป
เดีอ่ะ
ยักษ์อยู่หน้าประตู
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นมากัน
อะไรวะ
ยักษ์ยักษ์อยู่หน้าประตูเพื่อน
เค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 
โอ้ my god เพื่อน
ไงทีนี้ไปถ้ำ
พวกกันพวกกันไปทางเดิมไปพวกกัน
ไม่เดี๋ยวเราหุ่นยนต์เกิดแล้วมายิงมัน
ไปได้ไกลมาก
ใช่ใช่
เดี๋ยวกูออกไปดูนะถ้ากูไม่กลับมาก็ตามนั้น
เฮ้ยพวกกัน
โอเคตามนั้น
ทางไหนวะเพื่อนที่มึงบอกไปได้ไกลมาก
หนึ่งสอง
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
ยังไง
แม่งอยู่ยักษ์อยู่ทางเออขวา
โอเคโอเคโอเค
พวกกันอยู่ไหนเนี่ย
ตามมาตามมาอยู่ทางนี้ทางนี้รอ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  กูลืมทางกลับแล้วนะกูพูดตรงกูลืมทางกลับแล้ว
นั่นไม่ใช่นั่นไม่
ทางทางกลับ
นั่นไม่ใช่ปัญหาเว้ย
ทางกลับจากทางออกอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้อ่ะพวกกัน รูเยิบ
สัตว์ ตด หมดแล้วทางนี้
มาหานี่มาทางรูเมื่อกี้ เนี่ย
กูเจอกูตรงนี้มั้ง
แต่ถ้าเรามุดอย่างนี้คือเราจำทางกลับไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา
กูลืมนานแล้วกูทิ้งนานแล้ว
ทิ้งไปนานแล้วเพื่อน
อืม
นั่นไม่ใช่ปัญหาฟังกู
กูกู เออกูมาคนอื่นกูไม่จำอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
เอ้ยเนี่ยทางของกูมาทางนี้เลยตอนแรก
เอา
แรกนะเหมือนตรงนี้อ่ะ
อ๋อแสดงว่านี่ไงประตูเปิดอยู่แต่ว่าทะลุออกมาได้ดิ
เอา
ยี่
มันกันหลอกไอ้สัตว์
ไม่กูกูลืมว่ากูจำว่าตรงนี้เคยผ่านมานะ
เฟกแท็กซี่เหี้ย
ก็ก็ ก็มีการเปิดประตูไว้บ้างวันนี้
เออเนี่ยเนี่ยทางนี้ใกล้ใกล้ทางออกแล้ว เนี่ยทางนี้ทางออก อุ้ยเชี่ยไปแค่สัตว์
จริงปะ
ใช่หรอ
จริงจริง
ไหนไปตรงไหนบ้างมึง
เอามาเอาไปอ่ะ
ไปยืนไปขึ้นไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเพิ่งเพิ่งอุ้ย
เอาเอา
ไอ้พวกนี้เรียกทำไมอะเราต้องไปแล้วมันมีคนกดขี้ขวาค้างไว้เฮียเราต้องไปฟังกู
แถวแถวนี้แหละทางกลับอยู่แถวนี้แหละ
นั่นไงหยุดหลังนี่ไง
เนี่ย
เออได้ยินใช่ปะได้ยินใช่ปะ
เนี่ยเนี่ยทาง
ใครกดอ่ะใครกดให้ยานออกอ่ะเฮีย
มันเรียกมันเรียกทำไมอ่ะมันเรียกทำไมอ่ะ
ใครกดให้ยานออกวะ
คอมเผลอกดไหม
ไม่รู้อ่ะตีห้ายานออก เฮ้ยแล้วตังค์มันจะพอสี่พันเนอะ
ไม่พอดิรออะไรอ่ะ
เอ้า
ไปอย่างนี้จบจบสิ้นชีวิต
เออต้องเริ่มใหม่นะเว้ย มึงชอบไหมการเริ่มใหม่อ่ะพวกกัน
ไม่นะกูว่า ต้องบางที ฆ่ามัน
เออไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งไปเลยมัน
ฆ่ามัน
ยังไม่ข้ามมึงหรอกเดี๋ยวกูวิ่งให้ดูโอเคไหม
หุ่นยนต์อะฆ่าหมาข้างๆพี่ไอ้สัตว์มีหมาอยู่
อ่า แต่ยานจะออกแล้วนะมึงจะอยู่นี่เหรอ
เชี่ยชิ
โอ๊ยไอ้เหี้ย
ไม่มันจะไม่หรอก
มันจะมีศพวะ โอ๊ย อย่าเพิ่งออกยานอย่าเพิ่งออกยานนะ ไอ้เหี้ยหมาปัญญาอ่อน กลับมาแล้วเพื่อนเอ้าทำไมไม่แค่มึงกับกูนี่
เรียกคน กูเรียกคนเรียกคนอื่นไม่ทันว่ะกดไม่ติดอ่ะเมื่อกี้แม่งป้ายตั้งอยู่ตรงนี้อ่ะ
แล้วทำไมไม่แค่มึงกับกูวะ
ฮะ
เอาเอาไปทิ้ง